สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่ผมซีเกอร์ทีวีอีกแล้วนะครับผมในวันนี้ก็อยู่ใน map Arise Crossover นั่นเองนะฮะก่อนที่จะเข้าเรื่องนะผมขออนุญาตโปรโมทเพจผมก่อนก็แล้วกันนะเป็นเพจเฟซบุ๊กผมนะผมรับ gift game pass ทุก map เลยนะเกมนี้ก็รับนะครับผมสามารถที่จะติดต่อผมมาได้นะฮะลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับผมนะโอเคเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะผมก็จะพาทุกคนนะมาดูการ spoil นะครับการอัปเดตนั่นเองนะผมไม่แน่ใจว่ามันจะอัปเดตวันไหนนะทุกคนแต่ว่า เป็น spoil แน่นะครับนะผมเห็นมาแวบๆนะในดิสของผู้พัฒนานั่นเองนะครับผมนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูฮะ นี่ฮะทุกคนในดิสของผู้พัฒนานะครับนะเห็นไหมทุกคน เนี่ยผมจะซูมให้ทุกคนดูนี่ทุกคนเชี่ยเป็นกรอบสีแดงทุกคนน่าจะเป็นกรอบระดับอ่า mythic นะครับผมนะฮะไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าเป็นกรอบสีแดงทุกคนเป็นของเจ้าตัวอ่า Igris นะครับผมนะฮะสักครู่นะทุกคน <laughs> มดเกิดนะฮะผมขอไปตีมดก่อนละกันนะเผื่อได้ rank G อีกตัวนึงนะฮะผมขออภัยด้วยขอแวะตีก่อนกันละกันนะทุกคน เฮ้ยเกิดแล้วทุกคน โอเค ตี ผมขอตีก่อนนะสักพักหนึ่งนะทุกคน มีมานิดเดียวเองเหรอมาแค่สองคนเองนะไม่เป็นไรไหวฮะคือมีมดเบลุ rank G เลยฮะตีคนเดียวก็ไหวก็ผมนะไม่ต้องงอแล้วนะครับผมนะผมจะบอกให้เฮ้ย อุ้ยมาแล้วคนคนเริ่มมาแล้วทุกคน มาสักทีที่ rank G ขออีกสักตัวหนึ่ง ตีก่อน โอ้ยคนเริ่มมาละเอาคนเดิมแล้วเอ้ยอันนี้มันมีซองนี่หว่าซอง rank อะไรอะ rank G เหรอ ใช่ปะ อ๋อตายแล้วมด ราชินีกูอุ้ยซอง rank G Holy shit ใช่ปะ มันใช่ซองใบเนี่ย มันชื่อมอน มอนอะไร ผมไอ้เหี้ยซอง rank G มันเหี้ยแม่งหายากกว่าเบลูนะจริงๆซอง rank G นะครับผมนะหายากกว่าเบลู rank G นะครับผมนะทุกคน เนี่ยโอเคแล้วของรอมันตีนะครับนะผมจะกดเปิดชุบ auto ไว้นะครับนะโอเคแล้วผมก็จะพาทุกคนนะมาดูในดิสนะครับนะนี่ฮะเห็นปะคือมันเป็นแบบ Igris นะครับ rank แบบผมน่าจะ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นระดับ mythic ไว้ทุกคนเพราะว่าเบลูมันอยู่ระดับ legend นะสีทองนะสีแดงก็น่าจะเป็นแบบระดับ mythic นะครับผมนะอันนี้เป็น ยู ไอ ใหม่นะครับผมได้เห็นไหม ยู ไอ ใหม่สวยไหม Igris นะครับนะ rank เอ่อ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันสกัดมันจะได้ เอส เอส เหมือนเบลูหรือเปล่านะฮะแต่ว่ามันระดับ mythic อะถ้าสกัดติดทีน่าจะการันตี rank G เลยหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะครับผมเนี่ยน่าจะเหมือนน่าจะเหมือนเบลูป่ะแบบสกัดติดก็น่าจะแบบ rank เอส เอส นะครับผมนะแต่ว่าจะมีโอกาสอ่าขึ้นเป็น rank G น่าจะประมาณนั้นนะครับผมนะถ้าแบบ ข้ามมาเป็น rank G เลยก็น่าจะยากมากนะผมไม่แน่นะเออมันอาจจะสกัดติดปุ๊บเป็น rank G เลยร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่สกัดยากโคตรโคตรนะก็เป็นไปได้นะครับผมอันนี้ก็ <laughs> น่าสนใจมากนะครับในใน patch หน้านะครับนะสำหรับเอ่อไอเจ้าตัว Igris นะครับนะ rank อะไรไม่รู้นะครับผมนะแต่ระดับ mythic แน่นะครับนะซึ่งไอ Igris นี่นะครับมันจะเป็นร่างหลังที่จะเอ่อที่เราสกัดแล้วนะครับนะตามในเรื่องก็คือเป็นร่างที่แบบกลายเป็นเงาแล้วนะครับผมนะนี่ก็มันน่าจะโหดขึ้นนะครับผมดูดิเป็นแบบระดับ mythic เลยนะครับนะแต่ว่าในเกมที่มันมีนะน่าจะเป็นระดับเอ้าตายแล้วเหรอ อ๋อผมสกัดไม่ติดว่ะทุกคน โอเคซึ่งในเกมนะครับน่าจะเป็นร่างของแค่แบบเอ่อตอนที่ยังไม่โดนสกัดนะครับน่าจะเป็นแบบตอนที่แบบอยู่ในดันอะไรอย่างงี้นะครับยังไม่โดนซองสกัดมานะครับนะแต่ว่า เอ่อในดิสนะครับน่าจะเป็นร่างที่แบบตอนสกัดมาแล้วนะครับผมนะซึ่งมันน่าจะโหดขึ้นนั่นเองนะตามเนื้อเรื่องมันก็โหดขึ้นนะตอนที่มันกลายเป็นเงาแล้วมันก็โหดขึ้นนะสำหรับอีกิตนะครับผมนะเออ แต่ว่าต้องรอติดตามดูนะครับนะที่ตื่นเต้นนะเอาจริงๆนะครับนะคือน่าจะโหดกว่าเบรุด้วยนะครับนะเบรุ rank G นะน่าจะโหดกว่าด้วยนะครับผมนะนี่ก็เราติดตามดูนะครับผมนะทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงฮะ โอเคฮะเราไปย้ายเซิร์ฟหาตีเบรุกันดีกว่าฮะทุกคนไหนๆก็มาละเบรุก็เกิดพอดีฮะ อุ้ยดูคนเข้าเซิร์ฟนี่เต็มเลย <laughs> ไม่โคตรคนเยอะอะ โอเคโอ้ผมอยู่เกาะนี้ด้วยไงที่อย่างไกลเลย ไกลป่าวะก็ไม่ได้ไกลนะจริงๆเออ เออแป๊บนึงนะผมผมจำได้ว่าผมเปิด skip skip loading อยู่นี่เออเนี่ยเปิดเปิดไว้ฮะมันจะได้แบบว่าเข้ามาเร็วครับทุกคนมันจะได้แบบไม่ต้องรอโหลด ตายยังราชามดตายยัง น่าจะยังไม่ตายนะ โอ้ยตีกันอยู่ รอก่อนโอเคทันทัน มาตีดิ เออยังไม่ อ่าทันแล้วนะครับผมนะคือเบรุนะครับผมถ้าเราจะสกัดให้ได้ก็คือต้องตีแค่สามสิบทีนะครับผมนะแต่นี่ดูดิผมแบบเหลือๆเลยทุกคน โอ้โห ดูดิมาถึงผมก็ซัดไปแล้วนะสองร้อยทีฮะ <laughs> ไอ้นี่ขนาดมีแรงจีแค่ตัวเดียวนะทุกคน ติดปะโอ้โหไม่ติด โอเคอะมาอีกเซิร์ฟหนึ่ง ช่วงนี้ล่าครับผม เนี่ยเห็นไหมถ้าถ้าเราแบบว่าเอา skip ไอโหลดออกนะครับมันก็เข้า map มามันก็นี้เลยฮะทุกคน รีบบินไปเลย ตายยังอุ้ยยังไม่ตายอุ้ยสดๆเลย fresh fresh อ่าเกิดแล้วคิง แน่ตีตายแป๊บเดียวทุกคนดูแต่ละคนดิ อุ้ยอันนี้มัน อ๋อมันใส่ skin ฮะ มีแอนโซเยอร์ด้วย ส่วนใหญ่ เอส เอส หมดเลยวะทุกคนไม่มี rank G เลย rank G น่าจะมีแค่ผมคนเดียววะเซิร์ฟนี้เอ้ยนี่ตัวหนึ่งนะ rank G ของใครวะไม่รู้เหมือนกัน Rank G นี่น่าจะมีแค่ตัวเดียวนะน่าจะเป็นของผมนะฮะ rank G G please <laughs> โอ้ย G กูอยากได้เหมือนกันเพื่อนถึงกูจะมีแล้ว G คาถา G มา ปรับเขาให้โอ้โหแม่งไม่ติดเลยว่ะ โอเคอีกเซิร์ฟฮะ มา มันตายยังราชาผมว่าเซิร์ฟนี้น่าจะตายแล้วแน่เลยวะเพราะหลักๆมันน่าจะทันประมาณสามเซิร์ฟนะทุกคนนอกนั้นน่าก็น่าจะตายกันหมดละ โดนคนอื่นตี โอ้ยเรืออย่างเร็วอะ เฮ้ยสดเหรอเฟสอยู่โอเคราชินีอะเฮ้ยทำไมคนไม่ค่อยตีมดกันแล้ววะทุกคน มันน่า เอ เอฟ เค กันหมดแน่เลย <laughs> แม่งตีจนท้อเหมือนผมอะผมหนีไป เอ เอฟ เค วันหนึ่งอะได้ rank G มาตัวหนึ่ง <laughs> เฮ้ยผมว่าดีนะถือว่าดีแบบแบ่งๆกันล่าบ้างอะคือช่วงแรกคือแบบว่า คนแบบล่ากันมากอะเยอะมากคือแบบแทบไม่ทันนะทุกคน ดูดิ <laughs> ดูคนดูคนในแชททุกคนจีจีจีเฮียกูเอาด้วยอ่ะจี จี <laughs> อุ้ยสกัดติด ที่จีบอกว่าเห็นตัวยังใหญ่อะตอนสกัดอะ ปาบเขาให้ โอ้เอสเอสธรรมดาทุกคนไม่มีจีฮะ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเซิร์ฟนี้แม่งไม่มีคนตีคิงวะ เฮ้ยเฮ้ย ทำไมเซิร์ฟนี้ไม่มีคนตีคิงเดี๋ยวตีแค่ราชินีแล้วก็หนีคืออะไรอะ <laughs> ยังงงเลย พี่บอกในทีมก่อนเอ้ยพี่บอกในเซิร์ฟก่อน เพราะว่าเวลาจะหมดแล้วฮะเหลืออีกไม่กี่นาทีน่าจะทันนะผมว่า ไม่ไม่ไม่มีคนตีคิงเฉยเลยเซิร์ฟนี้งง ผมว่าผมปิด อันนี้ดีกว่าแล้วผมจะสกัดเองดีกว่าทุกคนดูว่าดวงผมจะมาหรือเปล่าสกัดเองสามรอบฮะ แรงจีขอร้องละมาทีตีด้วยอ่ะกูตีด้วย ตีตีตี แรงจี หนึ่ง สอง สามไม่ติดเฮ้ยเอ้าเออ มันบอกว่าเออคิงยังมีชีวิตอยู่ฮะโอเครีบไปเลยเวลาเหลือสองนาทีเหลือหนึ่งนาทีเฮียทันไหมเนี่ย ไม่ผมจะไปทันหรือเปล่าโอ้โหแบบละโอ้โหราชินีด้วยไม่น่าทันเว้ยทุกคน นี่จะทรงละเดี๋ยวลองดูกันนะเผื่อมีคนในทีมเยอะ มีแรงจีสักห้าตัวน่าจะทัน เหลือหนึ่งนาที โอ้โหเป็นเป็นราชินีแบบนี้ด้วยเอ้า เอากูติดบั๊ก เดี๋ยว มันติดบั๊กเลยตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทีมกำลัง ทีมกำลังต้องการความช่วยเหลือ เฮ้ยมันติดบั๊กอะไรตอนนี้เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวไม่ตลกไอ้เหี้ยเฮ้ยเอ้าไม่ทันอยู่ดีโอเคแม่ง อ๋อไอ้เหี้ยแล้วกูมาติดบั๊กอะไรตอนนี้วะแม่งเอ้ยกู โอ้คือขี่มังกรเข้ามาคือแบบว่าติดบั๊กนะทุกคนอย่าหาขี่นะทุกคนแม่งเอ้ย โอเคเอาว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วสำหรับเอ่อไม่รู้แรงกีผมก็ไม่ได้มานะครับผมนะได้มาแค่นี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวดูอีกทีที่เผื่อผมได้ แล้วผมตามองไม่เห็น ไม่ได้อยู่ดีวะทุกคน โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะฮะผมนะคิดเห็นยังไงกับเอ่อ Igris นะฮะ rank แดงนะฮะผมขอเรียก rank แดงก่อนกันแล้วกันนะเพราะไม่แน่ใจว่าเป็น rank อะไรนะครับผมนะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวมัน bug อะไรเนี่ย เฮ้ย โอเค bye ผมนะเจอกันในคลิปหน้านะครับผม bye